สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนกับ Kru Egg นะคะ ในเรื่องของ preposition ค่ะ preposition ก็คือคำบุพบทนะคะ ไว้บอกตำแหน่งแห่งที่ของสิ่งต่างๆ เรามาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งเลย O N on บนนะคะ ตัวอย่าง The bear is on the chair. The bear is on the chair. น้องหมีอยู่บนเก้าอี้นะคะ คำที่สองค่ะ in ใน I N in ใน The bear is in the box. น้องหมีอยู่ในกล่อง คำที่สามนะคะ over over O V E R over เหนือหรือด้านบน The bear is flying over the clouds. น้องหมีบินอยู่เหนือก้อนเมฆค่ะ คำที่สี่ under U N D E R under ใต้ The bear is under the umbrella. น้องหมีอยู่ใต้ร่ม คำที่ห้า in front of I N in F R O N T front O F off in front of. The bear is in front of the lamp. น้องหมีอยู่หน้าโคมไฟ in front of แปลว่าข้างหน้านะคะ คำที่หกค่ะ behind B E H I N D behind ข้างหลัง The bear is behind the lamp. น้องหมีอยู่หลังโคมไฟค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ next to N E X T next T O to next to ติดกันถัดไปข้างๆ The bear is next to the ball. น้องหมีอยู่ข้างๆลูกบอล คำนี้ between ค่ะ B E T W E E N between ระหว่าง The bear is between A and B. น้องหมีอยู่ระหว่าง A และ B ค่ะ คำที่เก้านะคะ at ที่ A T at ที่ The bear is at the exit sign. น้องหมีอยู่ที่ป้ายทางออก exit sign คือป้ายทางออกนะคะ คำที่สิบ against A G A I N S T against. The bear is against the wall. น้องหมีพิงกำแพง against แปลว่าต้าน หรือแปลว่าพิงก็ได้นะคะ ต่อไปคำที่สิบเอ็ดค่ะ above A B O V E above แปลว่าเหนือหรือด้านบน The bear is above the ball. น้องหมีอยู่เหนือลูกบอล คำที่ สิบสอง ค่ะ below ข้างใต้ข้างล่าง B E L O W below ข้างใต้ข้างล่าง The bear is below the ball น้องหมีอยู่ใต้ลูกบอลค่ะ และคำที่ สิบสาม คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คำว่า through ค่ะ T H R O U G H through แปลว่าผ่านทะลุลอดเข้าไปนะคะ The bear is walking through the gate น้องหมีกำลังเดินผ่านซุ้มประตูนะคะ gate ก็คือประตูใหญ่นะคะ through ก็คือเดินทะลุเดินผ่านเข้าไปค่ะ สำหรับประโยค preposition นะคะหรือคำบุพบท ลักษณะการใช้ ลองมาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูตรงที่โครงสร้างของมันก็คือว่า สังเกตยกตัวอย่างภาพแรกเลยก็คือ The bear is on the chair. The bear ทำหน้าที่เป็น subject ประธาน ประธานเอกพจน์ใช้กับ verb to be is นะคะ อยู่ หมีอยู่ อยู่ตรงไหน เอา preposition มาใส่ เอาคำบุพบทมาใส่ อยู่บน on on บนนะคะ อยู่บนอะไร บนเก้าอี้ the chair ก็การวางตำแหน่งของคำในการสร้างประโยคเป็นลักษณะนี้นะคะ มี subject verb to be preposition แล้วก็ predicate ส่วนขยายนะคะ คราวหน้ายังมีอีกจำนวนหนึ่งและเดี๋ยวจะมาต่อกันในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณบัตรคำที่ครูเอกซื้อใช้ตอนสอนอยู่นะคะ มีประโยชน์มากเลย ขอขอบคุณค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ